พระธรรมวิวรณ์บทนำและบทที่หนึ่งฉบับ Thai Catholic Bible ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ บทนำพระธรรมวิวรณ์ หนังสือเล่มนี้เป็นเล่มเดียวในพระคัมภีร์ซึ่งเริ่มต้น และลงท้ายว่าผู้ที่อ่านและประพฤติตามคำสั่งสอนที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ จะได้รับพระพร อัครสาวกยอห์นเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ในปีคริสตศักราช เก้าสิบห้า ขณะที่ท่านถูกเนรเทศไปอยู่ที่เกาะปัตมอส วิวรณ์ของพระเยซูคริสต์นี้ได้เขียนไปถึงคริสตจักรทั้งเจ็ดแห่ง โดยผู้นำของแต่ละแห่ง หรือทูตเพื่อจะเข้าใจหนังสือวิวรณ์ได้อย่างละเอียด เราควรอ่านหนังสือดาเนียลก่อน เพราะว่าคำพยากรณ์ในหนังสือดาเนียลเป็นพื้นฐานสำหรับคำพยากรณ์ในหนังสือวิวรณ์ คำสั่งสอนสำหรับคริสตจักรทั้งเจ็ดนั้น ก็เป็นสำหรับสมัยนั้น แต่คำพยากรณ์ส่วนมากก็เป็นสำหรับอนาคต เหตุการณ์ซึ่งจะเกิดขึ้นในภายหน้า คำสั่งสอนสำหรับคริสตจักรทั้งเจ็ดนั้น ซึ่งอยู่ในบทที่สองและสาม ก็เป็นสำหรับคริสตจักรในเวลานั้นเอง คือคริสตจักรทั้งเจ็ดนั้นไม่ได้เปรียบเทียบกับเวลาเจ็ดสมัยของคริสตจักร ซึ่งจะต้องสำเร็จก่อนการเสด็จกลับมาของพระคริสต์ ซึ่งเป็นคำสอนเท็จ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้น คำสอนของพระเยซูว่าพระองค์จะกลับมาอย่างขโมย และเราควรคอยท่าการเสด็จกลับมาของพระเยซูตลอดนั้นก็จะผิดไป และคำตรัสที่ว่า ไม่ใช่ธุระของท่านที่จะรู้เวลาและวาระ ซึ่งพระบิดาได้ทรงกำหนดไว้โดยสิทธิอำนาจของพระองค์ ก็จะผิดไปเช่นกัน แต่ละคนที่ตั้งวันและเวลาสำหรับการเสด็จกลับมาของพระเยซู ก็ทำผิดอย่างมากมาย เราควรจะพยายามตีความหมายของหนังสือวิวรณ์นี้อย่างตรงไปตรงมา หนังสือนี้พูดถึงการปรากฏของผู้ต่อต้านพระคริสต์ และผู้พยากรณ์เท็จ การทุกข์ทรมานยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นเวลาสามปีครึ่ง หรือ สี่สิบสอง เดือน และการที่ผู้ต่อต้านพระคริสต์จะเป็นผู้นำของโลก และต้องการให้ทุกคนนมัสการเขาด้วย หนังสือนี้กล่าวถึงการปกป้องของพระเจ้าต่อประเทศอิสราเอล การเสด็จกลับมาของพระเยซูพร้อมด้วยสง่าราศี การสงครามที่อารามาเกดโดน การครอบครองของพระเยซูในโลกนี้เป็นเวลา หนึ่งพัน ปี บนบัลลังก์ของกษัตริย์ดาวิด และการพิพากษาครั้งสุดท้ายต่อพวกคนที่ไม่เชื่อที่ตายไปแล้ว ในที่สุดพระเจ้าจะประทานกรุงเยรูซาเล็มใหม่ให้มาอยู่บนโลกนี้ และพวกที่รอดแล้วจะประสบความสุขนิรันดร์กับพระเจ้าและพระคริสต์ หนังสือนี้เป็นหนังสือปิดท้ายพระคัมภีร์ ทำให้พระคัมภีร์เสร็จบริบูรณ์ พระธรรมวิวรณ์บทที่หนึ่ง ฉบับ Thai Catholic Bible ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ อารัมภบท ต่อไปนี้เป็นการเปิดเผยเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าทรงเปิดเผยแก่พระเยซูคริสต์เจ้า เพื่อจะได้แจ้งแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ ถึงสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ พระเยซูคริสต์เจ้าทรงส่งทูตสวรรค์มาพบยอห์นผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่ออธิบายความหมาย ยอห์นเป็นพยานถึงพระวาจาของพระเจ้า และเป็นพยานถึงคำยืนยันของพระเยซูคริสต์เจ้าตามที่เขาเห็น ความสุขจงมีแก่บรรดาผู้อ่านและผู้ฟังถ้อยคำของการประกาศพระวาจานี้ และปฏิบัติตามข้อความที่เขียนไว้ เพราะเหตุการณ์นั้นใกล้เข้ามาแล้ว จดหมายถึงพระศาสนจักรในแคว้นอาเซีย คำขึ้นต้นและคำทักทาย จากยอห์นถึงพระศาสนจักรทั้งเจ็ดแห่งในแคว้นอาเซีย ขอพระหรรษทานและสันติสุขสถิตกับท่านทั้งหลาย จากพระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ในปัจจุบัน ผู้ทรงดำรงอยู่ในอดีต และผู้เสด็จมาจากจิตทั้งเจ็ด ซึ่งอยู่เบื้องหน้าพระที่นั่งของพระองค์ และจากพระเยซูคริสต์เจ้า องค์พยานที่ซื่อสัตย์ และเป็นบุคคลแรกที่กลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตาย ประมุขของบรรดากษัตริย์บนแผ่นดิน พระองค์ทรงรักเราและทรงปลดเราให้พ้นจากบาปของเราด้วยพระโลหิตของพระองค์ พระองค์ทรงแต่งตั้งพวกเราให้เป็นกษัตริย์ และสมณะเพื่อรับใช้พระเจ้า พระบิดาของพระองค์ ขอพระสิริรุ่งโรจน์และอานุภาพ จงมีแด่พระองค์ตลอดนิรันดร อาเมน ดูเถิด พระองค์กำลังเสด็จมาพร้อมกับหมู่ก้อนเมฆ ทุกคนแม้ผู้ที่เคยแทงพระองค์จะแลเห็นพระองค์ ชนทุกชาติบนแผ่นดิน จะช้อนอกร่ำไห้ถึงพระองค์ ใช่แล้ว อาเมน พระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงดำรงอยู่ในปัจจุบัน ผู้ทรงดำรงอยู่ในอดีต และผู้เสด็จมา พระผู้ทรงสัพพานุภาพตรัสว่า เราคืออัลฟาและโอเมกา ภาพนิมิตเบื้องต้น ข้าพเจ้าคือยอห์นพี่น้องผู้ร่วมทุกข์ในการถูกเบียดเบียนกับท่านทั้งหลาย ผู้ร่วมในพระอาณาจักรและในการเพียรทนเดชะพระเยซูเจ้า ข้าพเจ้ามาอยู่ที่เกาะ ชื่อปัตมอส เพราะพระวาจาของพระเจ้า และเพราะการเป็นพยานถึงพระเยซูเจ้า ในวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าวันหนึ่ง พระจิตเจ้าทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าตกอยู่ในภวังค์ และได้ยินเสียงดังดุจเสียงแตรอยู่เบื้องหลังข้าพเจ้า เสียงนั้นกล่าวว่า จงเขียนสิ่งที่ท่านเห็นไว้ในม้วนหนังสือ และส่งไปให้พระศาสนจักรทั้งเจ็ดแห่ง คือพระศาสนจักรที่เมืองเอเฟซัส สเมอร์นา เปอร์กามัม ที่อาทิรา ซาดิส ฟิลาเดลเฟีย และลาวดีเซีย ข้าพเจ้าหันไปดูว่าผู้ใดกำลังพูดกับข้าพเจ้า เมื่อหันไปแล้ว ข้าพเจ้าก็เห็นเชิงตะเกียงทองคำเจ็ดเชิง ในกลุ่มเชิงตะเกียงเหล่าเหล่านั้น ข้าพเจ้าเห็นผู้หนึ่งคล้ายบุตรแห่งมนุษย์ สวมเสื้อยาว กรอมเท้า มีผ้าทองคาดที่อก ผมขาวเหมือนกับขนแกะ และหิมะ ในตาลุกโชติช่วงเหมือนเปลวเพลิง เท้าสุกใสเหมือนทองสำริดที่หลอมอยู่ในเตาไฟ เสียงของเขาดังเหมือนเสียงน้ำไหลเชี่ยว เขาถือดาวเจ็ดดวงในมือขวา มีดาบสองคมออกมาจากปาก ใบหน้าของเขาดูเหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงแรงกล้า เมื่อเห็นเขา ข้าพเจ้าล้มลงแทบเท้าของเขาเหมือนคนตาย แต่เขาวางมือขวาบนตัวข้าพเจ้ากล่าวว่า อย่ากลัวเลย เราเป็นทั้งเบื้องต้นและบั้นปลาย เราเป็นผู้มีชีวิต เราตายไปแล้ว แต่บัดนี้เรามีชีวิตอยู่ตลอดนิรันดร เรามีอำนาจเหนือความตาย และเหนือแดนผู้ตาย ดังนั้นจงเขียนสิ่งที่ท่านได้เห็น คือสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบัน และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในภายหลัง ธรรมล้ำลึกของดาวเจ็ดดวงที่ท่านเห็นในมือขวาของเรา และธรรมล้ำลึกของเชิงตะเกียงทองคำเจ็ดเชิงนั้นคือ ดาวเจ็ดดวง หมายถึงทูตสวรรค์ของพระศาสนจักรทั้งเจ็ดแห่ง และเชิงตะเกียงทั้งเจ็ดเชิงหมายถึงพระศาสนจักรทั้งเจ็ดแห่ง ลูกอธิษฐานและกล่าวพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมวิวรณ์บทที่หนึ่ง ฉบับ Thai Catholic Bible ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าในพระนามองค์พระเยซูคริสต์